อ่ะนะครับเดี๋ยว อ่ามาดูวิธีการที่จะบันทึกเ เสียงลง USB นะครับนะ ตรงนี้นะครับเสียบ USB ให้ให้เรียบร้อยนะครับนะแล้วก็มาติ๊กตรง ตัว ตัวแฟลชไดรฟ์นี่นะครับนะติ๊กตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ นะแล้วก็ จะบวกตรง fader นี้ก็ได้นะครับจะบวกตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับหรือหรือไม่ตั้งก็แล้วแต่นะครับนะฮะสมมติว่า ทำเสร็จแล้วนะครับ คราวนี้ ถ้ามันบันทึกเนี่ยไฟ วี ยู มันจะขึ้นตรงนี้นะครับถ้าปล่อยเสียงออกมาเนี่ยนะตรงนี้เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ตั้งค่านะ อ่ามันจะบันทึกได้อ่าสี่ channel กับสอง channel นะครับของ USB แต่ถ้าด้านหลังเนี่ยมันจะได้อ่าสาม สอง สิบหกแล้วก็ ผมไม่มั่นใจอีกอีกสอง channel หรือเปล่าผมไม่มั่นใจ นะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ตั้งค่าดูนะ ติ๊กมาที่ routing เลยนะครับติ๊กมาที่ routing routing ปุ๊บเนี่ย ให้เราติ๊ก output นะครับ output ตรงนี้นะครับ output ตรงนี้ปุ๊บ ให้เราเลือกนี้นะอ่ะสมมติว่ามันเป็น record แล้วนะติ๊กตรงนี้ record นะครับติ๊กตรงนี้อ่ะลืมลืมกดกุญแจอ่ะกดกุญแจให้มัน นะ กดกุญแจให้มันปุ๊บอ่าอย่าลืมนะครับ output นะครับตรงนี้นะสำคัญนะ แล้วคราวนี้ อ่า อันที่หนึ่งนะครับก็คือเมื่อกี้เราเราทำแค่สอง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 อ่าอะไรนะเขาเรียกสองสอง track นะ อ่ะสมมติว่าที่หนึ่งนะครับติ๊กมาตรงนี้ปุ๊บเรามาเลือก แอล หนึ่งนะครับ อ่าอันที่สองนะครับปุ๊บ L L หนึ่ง R นะครับก็ฝั่ง L ฝั่ง R นะครับนะตัวนี้อย่าลืมนะครับให้มาติ๊กตรงตรงที่ว่าเราจะส่งไปที่อ่า อะไรนะ ส่งไปที่ เมนนะครับนะอ่ะสมมุติว่าเราเลือกเสร็จแล้วนะครับเลือกเสร็จแล้วแล้วก็มาดู อ่ะผมจะ คลิกมาดูตรงนี้เลยนะเดี๋ยวไฟ วี ยู มันจะต้องขึ้นตรงนี้นะครับนี่นี่แบบนี้นะครับถ้าแบบนี้คือ คือบันทึกได้แล้วนะครับแล้วก็กด record ได้เลยนะครับกด record ก็จะทำงานเลยนะครับพอ พอมันได้ปุ๊บเนี่ยนะมันได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมาอยู่ตรง ตรงพวกนี้นะครับตรงตรงพวกนี้หมดเลยนะครับก็คือเราก็อ่ามา playback ได้เลยนะครับอันนี้ผม stop แล้วกันอ่าผมยกตัวอย่างผมตัวนี้อ่ะผม playback เลยอ่ะ playback ปุ๊บมันมาอยู่ไหนนะครับ มันมาอยู่ตรงนี้ มันมาอยู่เอ่อไหนนะแป๊บนึงนะหน้าแบบนี้นะครับอ่าเบอร์ อ่า USB มันตัวไหนวะแป๊บนึง อ่าอยู่นี่นะครับก็ดันดันดันนี้ได้เลยนะครับดันนี้ได้เลย อ่าอันนี้เห็นไหม อันนี้คือบันทึกแล้วนะครับอันนี้คือการบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับนะ ลองทำดูนะครับแล้วก็ save อ่าสมมุติว่าต้องการ save save scene นะ มาที่ Library นี่นะครับติ๊ก Library นะครับ แล้วก็กดอ่า กดอ่า บวก fader นะครับอ่าเราจะพิมพ์ชื่ออะไรก็ได้นะผม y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  อ่ะแล้วก็กด save เลยนะครับกด save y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  เดี๋ยว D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  กด save ปุ๊บอ่ะตัวนี้มันก็จะมีแล้วนะฮะก็คือ scene ที่เราทำไว้เนี่ยเราอยากจะโหลดใช้งานก็โหลดได้เลยอันนี้เราสมมุติว่าเราโหลดตัว Factory ก่อนนะ ตัว Factory ปุ๊บเห็นไหมค่าถ้า record ตัวนี้เห็นไหมไฟมันจะไม่ขึ้นตรงนี้นะครับนะแต่ถ้าเกิดอ่าเราดึงตรงนี้มาเลยนะครับเพราะเมื่อกี้เราแบบอ่า เก็บไว้แล้วนะกดปุ๊บ อ่ะมาดูตรงนี้เห็นไหมไฟจะขึ้นตรงนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆศึกษาครับเพราะผมก็ยัง ค่อนข้างใหม่อยู่นะครับนะเราเรายังไม่ค่อยเอ่อ ลงลึกเท่าไหร่นะครับโอเคประมาณนี้นะครับ